ดีนะครับมีประชาชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเดินตามหลวงปู่ประมาณ เกือบ200คนนะครับเกือบ200คนนะครับ เยอะมากนะฮะข้างหลัง หลายคนยังนำกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าถือนะครับมาจะให้หลวงปู่เหยียบให้หลวงปู่เจิมไม่ได้นะครับ ห้ามนำกระเป๋าตังค์กระเป๋าถือต่างๆมานะฮะ ยกเลยครับยกเลย เงยหน้าไงเงยหน้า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 
มองหน้าหลวงตาไว้ครับ เงยหน้าหลวงมองหน้าหลวงตากำน้ำครับยกน้ำประเคนครับยกน้ำประเคนครับนี่ประเคนทั้งหมดเลยครับประเคนทั้งหมดเลยเคนตัวนั้นเลยครับโอเค นี่ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ประชาชนเนี่ยนะครับมารอกราบไหว้นะครับ ถวายน้ำดื่ม กระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือเอาเก็บข้างหลังนะครับ กระเป๋าตังค์กระเป๋าถือไว้ข้างหลังเลยนะครับ
ใจไม่เอาเลยนะครับนี่ ครับวางนี่ครับเนี่ยเป็นจะแตะครับ เยี่ยย้ายเพีย อยากแตะเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำมันก่อน เพราะเป็นน้ำมันมาแล้วครับ
เสื้อมีกระดุมมีซิปอะไรเอาหลบนะครับระวังเผื่อหลวงตาเหยียบ ห้ามใส่ปัจจัยนะครับห้ามใส่ปัจจัยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฮะตอนนี้เราอยู่กันบริเวณ เลยหน้าโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมมาประมาณ50 เมตรนะฮะ50 เมตรโอ้โห ประชาชนเนี่ยให้ความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่กันเยอะมากนะครับมีมานั่งคอยกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะครับอำเภอภูซางรวมถึงจังหวัดเชียงรายที่กำลังรออยู่นะครับยังไงแล้วให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับและอย่า ผู้หญิงอย่าเดินข้างครับอย่าเดินข้าง ผมยืนกันนี่
ผู้หญิงถ่ายได้อยู่ครับ
ถ่ายได้แต่อย่าเดินข้างครับอย่าเดินด้านหลังครับถ่ายด้านหลังอย่าเดินข้าง นั่งเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลยนะครับ
คนเดียวผมนี้อย่างก็สาธุสาธุนะครับเนี่ยนี่น้องยกประเคนนี่ไปได้แล้วใส่เลยนะขึ้นก็ต้องก้มนะครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยกระเป๋าไว้ข้างหลังครับพี่กระเป๋าไว้ข้างหลังกระเป๋าไว้ข้างหน้าไม่ได้กระเป๋าไว้ข้างหลัง ไว้ข้างหลังข้างๆตัวไว้ข้างหลังเลย กระเป๋าห้ามเลยห้ามใกล้ กระเป๋านี่ไม่ได้นะฮะกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายกระเป๋าเงินนะฮะ ไม่ได้นะครับห้ามนะฮะห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ คือตลอดทางเลยนะฮะพี่น้องชาวเชียงคำนะครับผู้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในอารามนะครับนี่ชัดเจนแล้วนะฮะ ฝากพี่น้องช่วยแชร์นะครับพักจำวัดที่วัดนันตารามนะครับ ผู้หญิงไม่ได้ผู้หญิง
วางลงเก็บผ้าเลยนะครับ ประเคนประเคน
จับเลยจับจับก่อน จับ